ครับ สวัสดีครับหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านนะครับมื้อนี้ <coughs> บ่ได้ไปฉายหนังครับ มื้อนี้บ่ได้ไปฉายหนังบ้านติดถนนธรรมดาธรรมชาตินะครับอ่าขอสวัสดี แฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ เบิดงานฉายหนังก็บ่มีแนวเฮ็ดนะครับหาเวียกเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปบางมื้อก็ขันลำโพงบางมื้อก็เอาลำโพงลง บ่ได้ว่าสิเอาลำโพงลงนะครับแต่ว่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนแล้วเบิ่งเบิ่งฟ้านะครับ เป็นครึ้มๆมื้อนี้อยู่กับ โตโยต้ายาริสครับ ทางบนก็สิเป็นเดชาภาพยนตร์นะครับตรงชื่อสิกลับหลังนะครับผมถ่ายหน้าด้านหน้า นี่ผมสิเอา เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ผมก็สิเอาไอ้จรอนตัวนี้มาปาดตัวรองน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนี่ ห้าลิตรพะนะเขาว่าห้าลิตรนะครับ อันนี้สิเอา ปาดตัวรองก่อนเดี๋ยวสิ เบิ่งทางใต้นะครับยาริส นะครับตัวโตโยต้ายาริสนะครับนี่ เข้าศูนย์ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็เรื่องบางเรื่องที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเองนะครับ บางเรื่องที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดเองทำเองนะครับ ครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาแล้วเสียงฝนน่ะตอนนี้จะร้อนบ่ได้ใช้ครับนี่ จะร้อนน้ำมันเครื่องพู้นล่ะรถ เดชาภาพยนตร์น่ะสิตัด เพื่อจะรองเอา น้ำมันออกจาก ท้องเครื่องครับ เพราะเราบ่แม่นร้าน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะเราเป็นร้านแบบ มีหยังก็เฮ็ด พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ บ่ได้ หลังจากที่ไปส่ง ใบเตือนนะครับใบเตือนเจ้าหน้าที่ ธกส. ทำหน้าที่หลายอย่างครับ นี่ก็เป็นน้ำมันเครื่องนั่นล่ะ นะครับ กุญแจเบอร์สิบสี่นะครับตอนนี้ ตัวกรองแล้วสิไปสิไปปลดออกจาก สิไปคลายน็อตออกนะครับ ว่าน็อตมันสิหมุนเข้าหรือหมุนออกบ่ทันเข้าใจหมุนเข้า น่าจะเป็นหมุนออกนะครับ ตอนนี้เราไปเบิ่ง นะครับใต้ใต้ใต้ท้องอ่างมันก็มืดจักหน่อยนะครับ อืม บ่รู้ว่าแยงได้บ่ทางนั้น บ่เห็นนะครับบ่เห็น ตอนนี้ต้องอาศัย อาศัยสิไปหาไฟนะครับอาศัยไฟนะครับ นี่ครับ น็อตเบอร์สิบสี่กับกรอง เป็นกรองเหล็กเนาะ กรองเหล็กนี่ผมบ่มีแนวขันออกนะครับเดี๋ยวผมสิหาใช้เทคนิคเทคนิคเอาว่า สิขันจั่งใดขันออกได้นะครับ อันนี้เอาตัวนี้ก่อนเป็นเกณฑ์ก่อนนะครับเนาะ เบอร์สิบสี่ เอาไล่นี่เลย ขันออก ขันออกแล้วครับนี่ ใส่มือก็ได้ครับ ครับ <coughs> น้องห้องที่เตรียมไว้ มืดนะครับมืดจังหน่อย ยังที่เตรียมไว้ อย่าใส่มือขันนะครับ เห็นบ่มือ นะครับ นี่ ใส่มือขันนะครับ เครื่องมันก็ร้อนๆเนี่ยเพราะว่า บ่เป็นหยังนะครับ มันเครื่องมันสิไหลออกดี ขันก็ยูๆไว้จักหน่อยนะครับยูๆไว้ มันเปียกมือเราก็เราก็ล้างออกได้ หลุดแล้วจั่งค่อยดึงออกนะครับ อ้อ มันเครื่องมัน มาอยู่นำได้หลาย มื้อแล้วบ่ได้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันไหลจนว่ามันแห้งนะครับ โอ้ยบ่ตรงเป้าปานใดบ่เป็นหยังนะครับ รอจนกว่าน้ำมันเครื่องแห้งนะครับเดี๋ยวสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปิดกล้องออก ครับตอนนี้ก็คือ ผู้เล่ผู้เล่ฝนสิตกเด้อ ลูกชายผู้เดียวนะครับลูกสาวก็สิไปเรียนแล้ว นะครับรอน้ำมันเครื่องมันไหลออกเบิดนะครับแต่ว่าผมสิเอาแม่แรงลงให้น้ำมันเครื่องมัน หมาดๆจักหน่อยจะขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้ต้องรอก่อน ครับตอนนี้ฝน ฝนกำลังตกครับ อ่าฝนกำลังตก เขาเขาท้องรถที่เก่าแล้วครับ โตโยต้ายาริสนะครับ เบิ้ง กองนะครับเนี่ยโอ้เอิ่นกินข้าวแล้ว คงจะพักแป๊บแล้วไปกินข้าวนะครับยังว่ากันไหม ครับผม ไป ตอนนี้ สิมุดใต้ท้องคือเก่าแล้วครับ ไฟอยู่ไสน้อเนาะ บางที่จะมืดนะครับ ใส่ไฟนะครับ บ่เอาหัวเข้าไปนะครับเพราะว่า บ่บ่กล้าเสี่ยงนะครับ ย้านแม่แรงมันหลุด นี่คือสิหมุนตัวนี้ครับ ครับ เฮ็ดแต่เที่ยงยันว่าค่ำมาเพราะว่าขันกรองบ่ออกเนาะครับ กรองก็คือ ตัวนี้นะครับ นะครับ ของตัวนี้ ขันจนว่านะครับขันใช้เวลาเป็นสองสามชั่วโมงนะครับเพราะว่ามัน ตัวขันมันมันบ่บ่ดีปานใดครับ ครับ เนี่ยแต่นำ ผู้จัดการใหญ่นะครับ มีลูกชายผู้เดียวคือหมา นะครับอันนี้ เตรียมบ่ให้มันย่อยใส่เครื่องครับเลยไว้บ่มี กล้วย เอ่อ สิใส่จั่งใดล่ะ ความสามารถนั่นล่ะครับเท นี่นะครับ ว่ามันสิไหลลงไปล่ะ กันไว้บ่ให้มัน ไหลลงใส่เครื่องนะครับ เพราะมันบ่มี ต้องอาศัยความ นิ่งๆนะครับเทลงนะครับ บ่มีกรวยนะครับ มันนั่น ระดับมันอยู่ต่างกันนะครับ โอเค มันเข้าแล้วเราก็ค่อยๆเทลงไปนะครับ ร้านเขาว่าเติมห้าลิตรแต่ว่าเบิ่งอยู่ใน YouTube นี่เพิ่นว่าเติมสี่ลิตรนะครับ เติมเช็กเบิ่งก็ได้ครับเติมเบิดแกลลอนนี่ก็เช็กเบิ่งว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นฮอดไสนะครับ ตอนนี้มันแกลลอนนี่มันเป็นแกลลอนสี่ลิตรนะครับ บ่มีหยังสิสิ ต้องไปเสียอิหยังมากมายนะครับ เพราะว่าการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันไปร้านเขานะครับ ไปร้าน ลูกถามลูกสาวแล้วลูกสาวว่า ลูก ลูกสาวว่าพันหนึ่งนะครับ นี่นี่ก็สิ <coughs> เช็คเบิ่งนะครับว่ามันขึ้นหลายปานใด ตอนนี้ เป็นส่ำเก่านะครับ แต่ร้อนเดียวเป็นเต็มส่ำเก่าเลย คือจะบ่เติมอีกนะครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็สิ ครับ กันเหนียวออก สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็สิรอเบิ่งว่า เช็คเบิ่งน้ำมันเครื่องว่าน้ำมันเครื่องมันสิอยู่ ระดับใดนะครับแต่ว่านี่ก็ต้องเขียนไว้ มึงจะร้อนน้ำมันเครื่องอยู่นะ ฝาปิดกระจับไปใส่ นะครับเนี่ย สิบ ดับเบิลยู สี่ศูนย์ เขาว่าบ่ให้ใส่สี่ศูนย์ก็ได้ว่าซั่นเขาให้ใส่สามห้าก็ได้แต่ว่า สี่ศูนย์นี่จะจะเป็น เอ็น จี วี เบนซิน ช่วยให้เครื่องในการ รับความร้อน ล้างทำความสะอาดเครื่อง ได้ดีพิเศษ ยี่ห้อ อิหยัง ปอตอทอ นะครับก็เคย อันนี้ กระปุกนี่สี่ลิตรครับสี่ลิตร เบิ่งสี่ลิตรก่อนนะครับสตาร์ทเครื่องก่อน มื้ออื่นยังสิเบิ่งอีกนะครับ มื้อนี้ สิสตาร์ทเครื่องแล้วก็สิ นะครับเติมเข้าไปแล้วปิดฝาแล้วมื้อมื้ออื่นจั่งว่าสิเช็คอีกทีหนึ่งเพราะว่าหยังติ ครั้งแรกนะครับเนี่ยครับในการทำงาน แต่สวัสดีครับมืดมืด มืดนะครับมืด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  ครับ มันก็เป็นช่วงกำลังสิค่ำพอดีนะครับบรรยากาศยามแลง ครับพาออกมาเบิ่งฟ้านะครับพู้น ฟ้า ฟ้าแดง วงเวียนนี่ฝนตกครับ ช่วงเว็นนี่ฝนตก <laughs> เบิ่งรถนะครับ ช่วงเว็นฝนตกก็เลยเทิงเฮ็ดรถก็ถอยก้นถูกฝนนะหัวบ่ถูกฝนนะครับ ตัวนี้แล้วแล้วครับ ตอนนี้มีทางเดียวก็ก็คือสตาร์ทเครื่อง บ่เขาบ่ให้เร่งนะครับเขาให้สตาร์ทนะครับ คลิปนี้เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องของ โตโยต้ายาริสนะครับ โดยการถ่ายถ่ายเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามเบิ่งในการถ่ายน้ำมันเครื่องก็บ่ยากนะครับเฮ็ดง่ายๆหมุนน็อตตึงมือตึงหยังก็โอเคแล้วแน่นหลายก็เวลาเปลี่ยนรอบต่อไปมันสิลำบาก <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ